ระหว่างร่วมงานเสวนามาตรการภาคธุรกิจต่อต้านการติดสินบนต้านทุจริตการติดสินบนซึ่งจัดโดยสำนักงานปปช.ประธานปปช.ได้ชี้แจงถึงความล่าช้าในการตรวจสอบโครงการจัดซื้อเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิด จี ที สองร้อย ว่าเพราะเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานและยังต้องประสานข้อมูลกับต่างประเทศ โดยปปช.รับผิดชอบตรวจสอบรวม สิบสี่ สำนวนเกี่ยวข้องกับ สิบสอง หน่วยงานเบื้องต้นยังไม่สามารถระบุได้ว่ามีเรื่องของการทุจริตหรือการกระทำความผิดตามพรบหัวประมูลหรือไม่เพราะอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลก่อนสรุปสำนวนเสนอให้คณะกรรมการปปช.วินิจฉัยในเดือนกันยายนนี้
คือผู้ที่รับผิดชอบในกระบวนการจัดหาครับครับเพราะฉะนั้นใครที่มีหน้าที่รับผิดชอบกระบวนการจัดหาแต่ว่าต้องต้องเรียนว่าคราวนี้เป็นเป็นกระบวนการตรวจสอบนะครับมันเป็นเรื่องของการตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานก็ยังไม่ได้มีการบอกว่าจะมีการผิดหรือไม่ผิดอย่างไรก็ต้องให้พนักงานไต่สวนที่เขาทำหน้าที่นี้เขาดำเนินการไปและรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
ประธานปปช.ยังไม่ยืนยันนะคะว่าหากผลสรุปออกมาแล้วจะต้องนำเรื่องเสนอต่อศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตช.เพื่อขอใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ปรับย้ายผู้เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์ในการสอบสวนของทางต้นสังกัดด้วยหรือไม่แต่มีรายงานว่า สิบสี่ สำนวนที่ทางปปช.กำลังตรวจสอบในขณะนี้ส่วนใหญ่เป็นการกล่าวหาคณะกรรมการหรือผู้ที่มีหน้าที่พิจารณาจัดซื้อเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิด จี ที สองร้อย และแบบ อัลฟา ซิกซ์ ทั้งในส่วนของเจ้ากรมสรรพาวุธทหารบกกระทรวงกลาโหมขณะนั้น สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กรมการปกครองกรมศุลกากรและปปส.ค่ะ ซึ่งทางข้อกล่าวหาส่วนใหญ่นะคะเป็นการทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการกรณีไม่ตรวจสอบราคาเทียบกับการจัดซื้อของส่วนราชการอื่นๆหรือว่าซื้อแพงกว่าที่ควรจะเป็นและไม่มีประสิทธิภาพในการใช้งานทำให้ราชการได้รับความเสียหายค่ะ